สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีน้องมี่นะคะท่านผู้ชมเนาะ
ครับอ้ายสวัสดีครับเอื้อยครับ ครับผม ครับ
มื้อนั้นได้ลงคลิปไป โอ้ย FC ถามว่าซั่น
FC ให้ตามตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของน้องมี่นะครับ
เนาะ ค่ะ
ครับผม
เป็นจังไดว่าสิไปตามฮอดภูก็บ่ได้ไป
ตอน
มันบ่ทันเจ้าก็เลยมาหาอีกคือเก่า
ครับ ใกล้มื้อแล้วนะครับผม
ค่ะ
มื้อนี้มื้ออื่นเนาะมื้อนี้วันที่ 15มีนาคม2567มื้ออื่นก็เป็นวันที่16เนาะมีนาคม 2567 พรุ่งนี้เราจะรวยกันนะครับผม
ค่ะ ค่ะ พรุ่งนี้จะรวยแล้วค่ะ ค่ะ มื้อนั่นนะน้องมีให้
411 แมนครับเลข
411 เป็นเลขของ
ไม้ไผ่
ไม้ไผ่
แมนอยู่ปลายไม้ไผ่ออกอยู่ปลายไม้ไผ่
อันนี้ก็เป็นเลขเจ้าที่แม่นบ่
เป็นเลขเจ้าที่นะครับอยู่ปลายไม้ไผ่
มันออกลักษณะแบบใดเลขที่ไปไม้ไผ่
ออกเลี่ยงกันครับ มันบัดนี้คือ มันสิออกจากสี่เนาะเขียนเป็นโตเลยนะครับ
อ๋อ
อ่ะโชว์ให้
นี่
FC เบิ่งก่อน
เนาะมันเขียนเป็นโตอยู่ปลายไม้ไผ่ตัดไม้ไผ่ลง
อ๋อ
เดี๋ยวเด้อ
มาแล้ว ออกเป็นโตแบบนี้นะครับผม411เรียงกันมาเลย
ครับ อ๋อเขียนเรียงแบบนี้เนาะครับเนาะ
เขียนเรียงแบบนี้แหละครับ เห็นชัดแบบนี้เลยนะครับผม
อืมครับ
อ๋อ เลขปลายไม้ไผ่
อันนี้คือเห็นบ่ได้ฝันเด้คือเห็นชัดๆตัดลงมาแล้วเห็นเป็นตัวเลขแบบนี้แหละครับ
ครับ
เป็นตัวเลข
411 แม่น
เป็น 411แต่ว่าน้องมี่ก็คิดว่าเจ้าที่เขียนให้
แม่นครับเพ
เขียนใส่ไม้ไผ่ให้
ราะว่ามันอยู่ปลายเนาะอยู่ปลายไม้ไผ่มันบ่ได้อยู่ต้นเป็นเลขบนผมว่า411
ค่ะเป็นเลขเทิงบ่ เพราะว่าปกติเจ้าที่นี่เพิ่นเคยให้อยู่แล้ว แต่ว่าให้มาความฝันบ่คือให้แบบใด
ให้แต่ ให้ความฝันส่วนมากครับให้ความฝัน สิบ่บอกเป็นโตเป็นหยังแบบเห็นแบบนี้นะคือ
อ๋อ
สิบ่เห็นจ้าๆแบบนี้นะครับผมแต่ตัวนี้
ค่ะ แต่ว่าอันนี้นั่น
คือเขาตัดลงมาแล้วเห็นเลย411 นะครับผม
มันชัดมันชัดแห้งมันบ่
นี่ละแบบนี้เลยครับ411แบบนี้ละอยู่ปลายไม้ไผ่
อ๋อเขียนเรียงแบบนี้บ่ครับ
เขียนเรียงแบบนี้แหละครับไม่ได้เขียนแบบแนวนอนเนาะอันนี้มันเป็นแนวตั้ง
เลขปลายไม้ไผ่
เขียนให้แบบนี้ เลขที่เห็นนะครับบ่แม่นความฝัน
411ค่ะ
แม่นครับ
411อาจจะเป็น114ก็ได้เด้อครับเด้อ
ครับเป็นเลข3ประตูเนาะซื้อเป็น
ครับ
ค่ะ
3ประตูเอาบ่ต้องโต๊ดก็ได้ครับตัวนี้
อืม
411 แต่ว่าผมว่าตัวนี้มันเป็นตัวรองบัดนี้ว่าง่ายๆไปเพราะว่าผมฝัน
ค่ะ หมายความว่าหลังจากที่ออกคลิปไปเมื่อนั้นน้องมี่ก็บอกว่าให้รอเบิ่งว่าสิฝันบ่
ผม ขึ้น อีกสองคืนต่อมาก็มาฝันนะครับผม
ค่ะ
อันนี้ผมก็เลยตัวนี้ก็เลยซื้ออยู่นะครับผมอันนี้ก็ซื้ออยู่ ซื้อคือเก่านะครับแล้วก็ มาขึ้นอีกคืนนึงก็มาฝันใหม่นะครับผม
ค่ะ ฝันว่าจะได้เนาะค่ะ
ฝันว่าเพิ่นมาบอกนะครับผม
ค่ะ
บอกตรงๆเลยนะครับ
บอกเป็นโต
บอกเป็นโตเดี๋ยวผมสิเขียนให้เนาะ
เพิ่น
ว่าเพิ่นบอกตัวใด ว่าสิได้เบิ่งกันเนาะ FC คนที่เขาอยากเสี่ยงโชค
อ๋ออ่ะ อ่ะเขียน
วันที่16มีนา
ครับ
ค่ะ
มื้อนี่แหละบอกง่ายๆ
พรุ่งนี้จะรวยกันแล้ว
พรุ่งนี้นะครับผม ตัวนี้เลยนะครับ บนนะครับผมให้มาตัวเดียวนะครับผม อันนี้บนนะครับตัวเดียว เลข3 ตัวตรงนะครับ
อืม
022
แมนเพิ่นบอกว่า022นะครับผม
อ๋อบน
ตัวนี้เลยบนเพิ่นว่า
ตัวเดียว
ตัวเดียวนะครับ
หางเดียวเม็ดเดียว
022นะครับผม อันนี้ก็ลองซื้อเบิงนะครับผม
ค่ะ อืมอันนี้เป็นความฝัน
เป็นความฝัน เพิ่นบอกว่าซื้อเอาเด้อเลข022เพิ่นว่า
อืมค่ะ
ผู้มาบอกเป็นไผครับ
เป็นผู้ชายเหรอครับ คือเก่า
อืม
ผู้ชายแต่งตัว
เป็นเจ้าที่
เป็นไทบ้านเป็นไทบ้านแต่งตัวแบบไทบ้านคือเก่าเจ้าที
ครับ
เจ้าที่แต่งตัวแบบไทบ้านคือเก่า
เจ้า
แต่บ่รู้จักชื่อเพิ่น
ผู้ที่เราเคยเห็นก็คือผู้นี้บ่ค่ะ
บ่ ก็คือผู้นี้แหละครับ
อืมในหลายงวดที่เคยบอกมาคือผู้นี้บ่
มันเคย งวดที่ถือ50อีกงวดหนึงโดนๆจะบอกเทื่อนึงเด้ครับบ่แม่นบอก
อืมค่ะ
ทุกงวดเด้
ค่ะ
คือหากบอกนี่คือถูกเลย ถูกหวยเลยว่าง่ายๆไป
อืม
คือตอนนั้นน่ะฝัน50คือกัน แล้วก็ฝันว่าสิพาไป เอาไหเงินไหทอง
ค่ะ
พาไปขุดอยู่ที่เจ้าของนั่นล่ะ
ค่ะ
บัดนี้ผัดตื่นก่อนบัดนี้
อืม
ยังทันได้ไหเงินไหทองอยู่ผัดตื่นก่อน
ค่ะ
บัดนี้ก็เลย งวดที่หลังจากที่เราว่าเลขออกตรงปลายไม้ไผ่แล้วจังซี่ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็เลยมาต่องวด
อืม
เป็น022เพิ่นว่าซื้อเอาเด้อ022เพิ่นว่า
ครับ
ฝันมื้อใดนี่ค่ะ
ฝันหลังจากที่ออกคลิปไปประมาณ2มื้อครับผม
โอ้ค่ะ
ก็ฝันเลขตัวนี้
อืมปกติเพิ่นฝันน้องมี่ฝันเพิ่นก็สิมาบอกแบบนี้บ่
บอกแบบนี้แหละครับ
อืม
บอกตรงๆแบบนี้แหละบ่มีปัญหาดอก เพราะว่าผมตีปัญหาบ่ค่อยถนัดเท่าไหร่จังซี่นะครับ
อืม อ๋อเพิ่นบ่เคยมีปัญหาให้
ก็เลยแบบ บ่เคยมีปัญหา
<laughs> บ่ให้เราตีปัญหา
บ่แม่นว่าเฮาตีบ่ถนัดเพิ่นบ่เคยมีปัญหาให้เพิ่
บ่ให้ตีปัญหา
เพิ่นบอก
นก็บอกตรงๆแม่นครับ
เพิ่นบอกเป็นโตเลยเนาะครับเนาะ อืม
ก็ดีเดะเนาะเพิ่นบ่ให้เราตีปัญหาเพิ่นมาบอกเป็นโตเลยแหมค่ะ
แสดงว่าตัวเลขของน้องมีงวดนี้มีอยู่สองชุด
แม่นครับ
อืม
ครับ
411 411ก็คือเฮาเห็นตรงๆจะๆนะครับ
ครับ
ค่ะ
ผม แล้วก็ฝันต่องวด
เห็นที่ไม้ไผ่เนาะ
อันนี้ก็ซ้ำฝันต่องวดเนาะว่าง่ายๆไปเพราะหลังจากออกคลิปไปแล้วนะครับผม
ครับ ครับ ครับ
ก็
ค่ะ
เพิ่นก็มาบอกเขาฝันมาบอกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
022นะครับ
ว่าให้ซื้อตัวนี้
ให้ซื้อเอาตัวนี้นะครับผม
ค่ะ อืม
บัดนี้ผมสิบอก
ว่าบอกว่าจั่งใดเนี่ย
นี่ครับ
เลขล่างก็มีพี่น้องหมายความว่าจั่งใดค่ะได้มาจั่งใดน้อนี่79นี่ค่ะ
ก็บอกในมือเดียวกันนั่นแหละครับ
เอาเพิ่นบอกคือกันบ่
ครับนี่แหละ
เพิ่นบอกสามตัวสองตัวเลยตัวนี้
หมายความว่าในมื้อเดียวกันเพิ่นบอกสองเทื่อฝันสองเทื่อบ่
แม่นก็ยังบอกว่าเพิ่นบอกว่า3ตัวเนาะตอนแรกเนาะ
โอ้ค่ะ
3ตัวบน
ค่ะค่ะ
022ล่าง79นะครับ
ค่ะ
79ก็ผมคิดว่ามันสิออกคือเก่าเนาะครับ 79
อืม
แต่อาจกลับบ่กลับนี่เฮาก็บ่ฮู้นะครับ เพราะว่ามันเคยออกแล้วแม่นบ่ครับงวดที่แล้ว
ค่ะ แม่น
7997
บางคนก็จะว่าเลขเก่าโอ้
เออเลขตัวเก่าจังซี่นะ
ค่ะ แต่ว่าน้องมี่แต่ว่าเพิ่นมาบอกตัวนี้
แม่นครับ
บอกนี่คือบอกทั้งบนทั้งล่าง
เขาเพิ่นบอกว่าซื้อเอาเด้อเลขบนตัวนี้ละ 022เพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะ
ล่าง79เพิ่นว่าจังซี่ล่ะ
ป๊าดสิมาให้
ซื้อเอาเพิ่นว่า
คักให้แน่แท้พี่น้อง ฟังเอาเด้อท่านผู้ชม
คือแบบโดนๆนะครับ คือนานๆน่ะ เพิ่นจะบอกเทื่อนึงเนาะเว้าง่ายๆบ่แม่นว่าบอกทุกงวดเด้ครับ
ค่ะ
ถ้าบอกน่ะคือถูกบอก
ถ้าบอกคือถูก
เออ คือถูก
นะคะ อ่ะก็ให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาเนาะ เพราะว่าเราก็เพิ่
เนาะเป็นแนวทางเนาะมื้ออื่น
ง ลงคลิปไปเนาะ ได้สองคลิปนี้ของน้องมี่นะคะ
ครับ
ถ้าชอบก็จัด ขัดก็ผ่านบ่ว่ากันเนาะ
เนาะเดี๋ยว
อ่ะน้องมี่เขียนวันที่ลงให้แน่ค่ะ พอดี FC เพิ่นจะได้แคปหน้าจอเขียนชื่อนำ เพราะว่าเธอเพิ่นแคปหน้าจอเลยมันก็จั่งสิได้อันนั้น เพิ่นจะได้รู้ว่าที่ไปที่มาของเลขคือเลขของผู้ใดเนาะค่ะเนาะ อ่ะพี่น้องก็ถือว่าโชคดีอยู่งวดแรกก็ได้ตัวเลข แต่ว่าก็บ่ถือว่าหลาย เพราะว่าเพิ่นบนหางเดียวล่างหางเดียวเนาะค่ะเนาะ
นี่แหละครับตัวเดียวนะครับ
อ่ะแคปหน้าจอไว้นะคะท่านผู้ชม หางเดียวเม็ดเดียวเนาะน้องหมีเนาะ
ตัวเดียวนี่นะครับบนก็ตัวเดียวล่างก็ตัวเดียวครับ
ค่ะ ค่ะ
บ่หลายตัว
บนตัวเดียวล่างตัวเดียว เพิ่นมาบอกเลยเนาะว่า
022
บอกเลยนี่
บอกเลยครับซื้อเอาเด้อเพิ่นว่าซื้อเอาเด้อ
ซื้อเอาเด้อพี่น้องนะคะ022
022ล่าง79
โอ้เลขบ่ตรงกับสำนักใดเลยเด้นี่เนาะเพราะว่ามันบ่ค่อยตรงกับสำนักใดเด้022นี่
ห้วย
เพิ่นมาบอกแบบนี้เนาะน้องมิวเนาะ
ค่ะ ค่ะ
น้องมี่
นี่แหละครับโดนๆเพิ่นจะมาบอก
ครับ ก็ให้ไปตามเพิ่นบ
ค่ะ
เออให้ไปตามเพิ่นบอก
อก ครับ
แต่ว่าเลขที่เห็นกะซื้อไว้411
โอ้ลืมเขียนใส่หันเนาะ
เออ
114
ค่ะเอาบ่เป็นหยังพี่น้องก็อันนั้นเอา
411 นะครับ
อย่าลืม
อืม
เอออย่าลืม411อันนั้นคือเลขที่เฮาเห็นอีหลี
เฮาเห็น
เฮาเห็นแบบว่าเป็นโตเลยนะครับผม อันนี้ส่วนตัวนี้มันคือเลขฝันต่องวดจากที่เฮาเห็นแล้ว
ค่ะ
นะครับ
อ่ะก็มีสองชุดนะคะ ชุดแรกนะคะ ก็จะเป็น411ซึ่งเห็นมาจากไม้ไผ่เนาะ
411 ครับ
น้องมีคิดว่าเป็นเจ้าที่เพิ่นเขียนให้อยู่ไม้ไผ่
แม่น
เพราะว่าน้องมีนี่เพิ่นมักเฮ็ดการเกษตรเพิ่นสิตัดไม้ไผ่มาเฮ็ดอีหยัง
คอไก่
เฮ็ดคอกไก่พี่น้องเพิ่นก็เลยคิดว่าโอ้เจ้าที่ให้เลขแล้วแม่นบ่
เออ เออเฮาเห็นเนาะเห็นเป็นโตเลยเรียงกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือที่เขียนให้แล้ว
ค่ะ
ตอนแรกเนาะช่วงแรกที่เฮานั่นไป
ค่ะ อ่ะชุดแรก
วันนี้ก็มาฝันต่องวดอีก
ฝันต่องวดได้022แล้วก็
2ล่าง 79ครับ
79นะคะ อ่ะโชว์รอบสุดท้ายหน่อยค่ะนะคะ
น้องมี่ฝันอยู่ไสครับ
ทิ้งท้ายตัวเลขนะคะ
ฝันอยู่ทงหน้าเหรอครับ
โอ้ฝันอยู่ทุ่งนา
หน้าภูเออ
โอ้นา
ครับ
หน้าติดภูพาน
ภู โอ้
นะครับ
อันแสดงว่าเจ้าที่นี่จะเป็นเจ้าที่ภูพานเนาะ
เออแถวภูพานเหรอครับเพราะว่าอยู่แถวเทือกเขาภูพานเขาเอิ้น
โอ้นะคะ อ๋อเทือกเขาภูพานเนาะ
อืม ครับ
แม่นครับ
ให้เอิ้นว่า
นี่แหละครับ
โทษเด้อน้องเมย์น้องเมย์อายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้42ครับ
42 ปี
แม่นครับ
คนฝันเพิ่นก็อายุ42
42ปี
ปีเด้อครับเด้อ
นะคะท่านผู้ชม
022 ซื้อเอาเด้อเพิ่นว่าครับ79ลาง
อ่ะ ครับ อันนี้เป็นเลขความฝันนะครับ
อันนี้เป็นเลขความฝันเนาะครับ
022 กับ 79 นะครับสำหรับเลขเห็นอยู่บนลำไผ่เป็น
ค่ะ
411
411 นะครับ
ครับ
อ่ะ
ลองพิจารณาเบิ่งพี่น้องเพิ่นว่าก็บ่แม่นว่าสิได้คุงวดนะคะ
เอา ลองซื้อเบิ่งเนาะครับ
แต่ว่าคันเพิ่นให้จั่งซี้น้องมีว่าก็ออกแน่นอนว่าซั่นเนาะ
ออกแน่นอนครับ
อ่ะ
ซั่นสิเพิ่นสิบอกว่าซื้อเอาเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะครับ
เพิ่นสั่งไว้
ครับ
แม่น
นะคะอ่ะจะได้ขอบคุณน้องมีหลาย
อ้าว
ๆ
อ่ะ
ครับผม
ที่
ขอบคุณน้องมี่
มาบอกให้ FC ได้ฮู้กันเนาะก่อนเลขสิออกก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะคะเนาะ
ครับ
แม่นครับ
ครับ
อ่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดี
เดี๋ยว ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณสำหรับแนวทางน้องมี่นะครับ
ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ